จะเกิดอะไรขึ้นหากผมต้องเอาชีวิตรอดด้วยการเปิดกล่องแดงกว่า หนึ่งล้านกล่องตั้งแต่วันแรกๆ อุปกรณ์พวกนี้จะสามารถทำให้ผมเนี่ยช่วยเด็กได้ไวขึ้นได้ไหม และที่สำคัญหลังจากที่ผมช่วยเด็กเนี่ยผมได้สร้างบ้าน สอง ชั้นที่ไม่เคยมีใครสร้างมาก่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่าต้องดูให้จบนะครับโดยก่อนที่จะเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub และบอกจำนวนวันที่เอาชีวิตรอดได้นานที่สุดของน้องๆใต้คอมเมนต์ด้วยล่ะหากใครเม้นขอให้ได้เพชรเยอะๆแบบนี้เลยครับเอาล่ะไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมดหรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาท แถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอน ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมาย ไอเทมเด็ดๆวางจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไปจัดกันได้เลยฮะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะ บริการไวใส่ใจลูกค้า การันตีความปลอดภัย อย่าลืมใส่โค้ด ที จี เอ เอ็น ที เอช สองห้า เพื่อรับส่วนลดพิเศษ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปเติมกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ แต่ต้องบอกเลยครับว่าถ้าผมหันหลังกลับไปเนี่ย โอ้โห ผมต้องเริ่มด้วยเกมก็คือมีกล่องแดงหนึ่งล้านกล่องผมจะเปิดหมดได้ยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม กล่องแดงหนึ่งล้านกล่องเนี่ยผมจะเปิดยังไงวะเอาละเอาละเอาละเดี๋ยวเราไปเปิดที่กล่องแรกกันเลยดีกว่าแล้วคุณผู้ชมเนาะซึ่งเป้าหมายหลักของเราเลยคือเราจะช่วยเด็กทั้งสี่คนแล้วเราก็จะเปิดพวกกล่องแดงพวกนี้ด้วย หวังว่าเราจะได้ของดีนะครับอ่ะผมจะเปิดตั้งแต่กล่องแรกเลยนะกล่องแดงเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่ต้องเล่นหรอกครับเอ้ยมีปืนเลเซอร์ด้วย สิ่งที่เราได้มาก็คือปืนเลเซอร์อันแรกนะครับอ่ะเปิดต่อเลยนะ ผมบอกเลยว่าในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยน่าจะเปิดของอย่างเดียวนะครับนะน่าจะไม่ทำอะไร ผมได้คูนายมาด้วยเอาคูนายมาอ่ะเปิดกล่องไปเลยเปิดกล่อง ผมว่าผมน่าจะเปิดกล่องดีๆ แล้วก็ค่อยไปช่วยเด็กนะครับนะ อันนี้ได้อะไรได้คูนายไม่เอาไม่เอาโอ้โหคูนายอีกแล้วผมขออย่างอื่นที่มันดีกว่านี้นะครับนะเปิดตั้งหลายกล่องขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยผมได้ผมได้ปืนก๊อกนะครับนะปืนก๊อกอันนี้ผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะเคยเห็นบ้างแล้วว่าปืนก๊อกมันเป็นยังไงแต่ปืนก๊อกเนี่ยต้องบอกมันค่อนข้างที่จะดีเลยดูดูดูโอ้โหดูเสียงปืนค่อนข้างที่จะดีนะครับปืนก๊อกนะอ่ะเปิดถัดไปครับเปิดถัดไปโอ้โหได้ได้ปืนก๊อกอีกแล้วโอ้โหแต่ผมมีแล้วนะครับผมมีแล้วนะได้อะไรไหมได้ปืน laser cannon อีกแล้วขอเกาะได้ไหมครับขอเกาะได้ไหมอ่ะเปิดไปเรื่อยๆนะเปิดไปเรื่อยๆก่อนเปิดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่ากล่องแดงเนี่ยมันมีโอกาสได้หลายของเอ้ยของหลายอย่างนะเอ้ยผมได้ Riot Shield ซึ่ง Riot Shield เนี่ยเป็นโล่ป้องกันนะครับมีคำว่า Police เขียนไว้อยู่ข้างหน้านะซึ่งมันจะสามารถป้องกันเราจากการได้รับ damage ได้เอ้ยแต่ตอนนี้แคมป์ไฟผมเนี่ยมันใกล้จะดับแล้วอ่าเดี๋ยวผมแบบเทเทไฟเข้าไปหน่อยซึ่งผมก็คิดว่าในเมื่อผมมีคำสั่งเนี่ยถ้าหากว่าเราออกไปหาทรัพยากรเนี่ยมันจะง่ายเกินไปนะครับดังนั้นแหละเดี๋ยวผมจะอ่าเสกคำสั่งแบบ ให้ผมเนี่ยได้ของไม่จำกัดก่อนนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทรัพยากรที่ไม่จำกัดแล้วนะครับนะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทรัพยากรที่ไม่จำกัด ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องทรัพยากร เราไม่ต้องออกไปหาหรืออ่าห่วงเรื่องการสร้างฐานนะครับ แต่แน่นอนครับ ผมจะเปิดกล่องแดงจนกว่าผมจะได้ของดีนะ จนกว่าผมจะได้แบบพวกของดีแล้วถึงเราจะเข้าไปช่วยเด็กนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว เอ้ย ได้ก๊อกอีกแล้ว ซึ่งก๊อกผมเนี่ยไม่อยากได้นะครับ เปิดต่อไปนะ เปิดต่อไป โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยผมเปิดกล่องประมาณซ้ำไปซ้ำมาจนถึงวันที่สามแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ของดีเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปช่วยเด็กคนแรกก่อนละกัน ซึ่งเด็กคนแรกเนี่ยทางมันอยู่ทางไหนเนี่ย โอเค อยู่ทางข้างหน้าของผมประมาณ เก้าร้อย กว่าเมตรนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทางข้างหน้าแล้วเราจะไปช่วยเด็กเลยว่าเด็กเนี่ยมันทำอะไรอยู่นั่นเองฮะ ดูเหมือนว่าเราวิ่งมาแล้วเราจะเจอหีบแดงนะคุณผู้ชมครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเก็บไปก่อนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราก็สามารถนำมันมาใช้ได้นะอ๋อผมได้กระสุนปืนเพิ่มเติม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าเรื่อยๆ ผมวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าผมน่าจะหลงนะครับ ผมไม่เห็นเด็กเลย เอ้ยเอ้ย ผมกินเนื้อ กินเนื้อ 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 แล้วเหมือนว่าตอนนี้กลางคืนกำลังจะเข้ามาละ ชิบหายแล้ว ผมจะไปหลบที่ไหนดีเนี่ย เดี๋ยวเราวิ่งต่อไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ วิ่งต่อไปเรื่อยๆ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเจอ ผมเจอหีบทอง คุณผู้ชม ผมเจอหีบทองเต็มไปหมดเลยนะ เอ้ย มีปืนเลเซอร์ด้วย มีปืน ray gun นะครับคุณผู้ชม มีปืน ray gun อ่ะๆยิงไป พวกกวางอะไรน่าจะไม่ออก เพราะว่าน่าจะมี เอ้ย เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก ผมได้ เอ็ม สิบหก ครับคุณผู้ชม ผมได้ เอ็ม สิบหก เฮ้ย นี่มัน เอ็ม สิบหก จริงไหมเนี่ย ฮะ ไหนหมา หมาอยู่ไหนวะ เอ้ย หมาตาย โอ้โอ้โอ้นกฮูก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  ปล่อย ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน ในระหว่างที่นกฮูกมันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราเปิดหีบเล่นแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ อ๋อ ได้ปืนเลเซอร์ ซึ่งปืน laser cannon เราไม่อยากได้อยู่แล้วนะครับ ผมจะเปิดไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่ากล่องทองนี่มันคือกล่องอะไรนะครับ แต่โอ้โห ได้ เอ็ม สิบหก อีกแล้ว เอากระสุนมาแล้วกันครับ โอ้โห ปืน ray gun อีกแล้ว ปืน ray gun อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดี ในที่สุดตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังได้ เอ็ม สิบหก อยู่เหมือนเดิมนะ แต่ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนหาไปเรื่อยๆอันนี้ก็ปืนกล็อกอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้ได้ดาบเลเซอร์ เอามานี่เลย ดาบเลเซอร์ยังไงก็เป็นของดีอยู่แล้วเนาะน้องๆเนาะ อันนี้ผมได้เลื่อย โอ้โห โอ้ย เหมือนว่าผมจะเจอหมีนะครับ เออ ยิงทิ้งไป หมี อ๋อ แล้วเหมือนว่าเด็กน่าจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฆ่าหมีทิ้งไปก่อน เอ็ม สิบหก ต้องบอกว่า เอ็ม สิบหก เป็นปืนที่ดีมากนะครับ ผมเปิดมาแล้วก็ได้กล่องประมาณ หนึ่งล้านกล่อง เพื่อที่จะสามารถแบบ อ่า ได้ของดีนะครับ แล้วกล่องนี้เหมือนว่าผมจะได้อะไร อ๋อ ผมได้ลูกซองลูกซอง tactical ลูกซอง ลูกซองก็ดีเหมือนกันนะ ลูกซองเนี่ย ปกติเนี่ยเราก็สามารถหาได้จากกล่องแดงนะครับ แต่พวกกล่องทองเนี่ย ผมจะเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ของดี อันนี้ได้อะไร เฮ้ย อันนี้ได้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี ครับ อาร์ พี จี รอบก่อนเราเคยได้ อาร์ พี จี นะ ต้องบอกว่า อาร์ พี จี เนี่ยเป็นของที่ค่อนข้างที่จะดีเลย อ่า Rocket ยิงอันนี้ด้วย ยิงอันนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเด็กก่อน หกนัดสุดท้าย โอเค หกนัดสุดท้ายครับ นะ เราช่วยเด็กอะไรเนี่ย ไหนจะเป็นเด็ก polar bear โอเค เก็บมาละ เราช่วยเด็กคนแรกได้แล้วนะครับนะ อันนี้ปาคุณนายใส่มัน ปาคุณนายใส่มัน โอเค ผมได้กุญแจสีน้ำเงินมาฮะ โอเค เราช่วยเด็กคนที่สองได้แล้วนะครับ โอเค โยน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 ผมแล้วผมเอาปืนยิงดีกว่า เออ เอาปืนยิงทิ้งให้หมดเอาปืนยิงทิ้งให้หมดอยู่ใกล้ๆกันเลยเอาปืนยิงแม่งเอาปืนยิงแม่งเลยเออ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 เอาปืนยิงมัน อ๋ออ๋อกระสุนหมดกระสุนหมดเอาอะไรวะเนี่ยเอาเรกันแล้วกันไปฟันเลยแล้วกันเออ โอเคเรียบร้อยโอ้โอ้โอ้นกคุกไล่ผมนกคุกไล่ผมเข้าไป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 ปิดประตูโอเคโอเคโอ้ช่วยเหลือเด็กคนที่สามเอาไงต่อดีวะเนี่ยคุณผู้ชมครับเอาไงต่อดีนี่เราก็มาเจอพวกกล่องแดงที่แบบโอ้โหวางไว้เป็นล้านเลยซึ่งแน่นอนครับผมจะปล่อยเด็กไว้ตรงนี้เลยปล่อยเข้าไปเลยอ่ะปล่อยเด็ก เราช่วยเด็กได้ทั้งสามคนนะครับซึ่งฐานของเราเนี่ยอาจจะสร้างยากนิดหน่อยเนาะเพราะว่ามันมีกล่องแดงมากมายเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะทำการแบบอ่าลบกล่องแดงที่ผมเนี่ยไม่ต้องการออกดีไหมหรือว่ายังก่อนยังก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะสร้างฐานให้เด็กก่อนนะซึ่งฐานของผมเนี่ยก็ไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่แบบให้เด็กเนี่ยอยู่อย่างปลอดภัยนะโอเควางรั้วได้วางรั้วได้อ๋ออ๋อ วางรั้วได้วางรั้วได้แล้วเราจะวางรั้วให้เด็กก่อนแล้วกันครับวางรั้วให้เด็กก่อนซึ่งระหว่างที่ไม่อยู่กันเนี่ยผมก็เลยออกไปช่วยเด็กมาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเด็กของเราก็น่าจะครบทั้งห้าคนเลยนะอันนี้ก็หนึ่ง สอง สามแล้วเด็กคนที่สี่มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงสี่คนซึ่งเด็กทั้งสี่คนก็อยู่อย่างปลอดภัยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เกิดอาการหิวผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องปลูกสวนให้กับเด็กๆก่อนฟาร์มก็เดี๋ยวเราแบบทำวางไว้ตรงนี้เลยฟาร์มซึ่งหม้อเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้เนาะอ่ะวางไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บอาหารมาแล้วกันเด็กๆก็น่าจะหิวข้าวกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวพวกพอตที่เหลือเนี่ยผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันผมคิดว่าผมอยากจะได้แบบบ้านสองชั้นนะครับบ้านสองชั้นนะมีชั้นสองด้วยนะครับนะโอ้โอ้อาหารผมเสร็จแล้วเอามานี่เลยกินเลยโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอสร้างรั้วต่ออีกนิดหน่อยแล้วกันส่วนพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งไปก่อนนะซึ่งทางเข้าของเราก็เดี๋ยวเราจะไว้ตรงแปลงอาหารเลยนะครับทางเข้าของเราแต่แน่นอนครับทางเข้าของเรามันต้องเฟี้ยวกว่านี้นิดหน่อยนะอันนี้ก็เอาออกมาข้างนอกทางทางเข้าเราอย่างนี้ไปก่อนนะซึ่งมันอาจจะดูไม่ค่อยเท่นะครับตอนนี้เนี่ยเราล้อมทุกอย่างไปแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำชั้นที่สองเลยเนาะซึ่งน้องๆอาจจะงงว่าชั้นที่สองเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับว่าชั้นที่สองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะกลับกันมาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมได้เสริมชั้นที่สองโดยการที่เอาพื้นเนี่ยมาปูไว้ข้างบนนั่นเองนะซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการวางไฟไว้ข้างบนเลยมันจะได้สว่างขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็จะได้ขยายข้างหน้าของเราซึ่งก็วางไว้เลยวางไว้เลยนะครับเราจะวางไฟไว้ตรงค่ายคนอื่นเนี่ยเวลาคนอื่นมาค่ายของเราหรือมาแคมป์ของเราเนี่ยจะได้เห็นว่าเราเนี่ยมีชั้นสองนะครับนะไว้เป็นหอคอยเฝ้าระวังนั่นเองโดยข้างล่างเนี่ยเราเป็นทางขึ้นแบบนี้อย่างนี้เลยแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนได้นะครับแน่นอนนะผมก็จะสร้างอ่าประตูประตูไว้ป้องกันนะครับไม่ให้คนเข้ามาเนาะเอาเป็นแบบไอ้เจ้านี้แล้วกันนะเราเราไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาในฐานเราเนาะวางไว้แบบนี้ไปเลยเอ้ยเหมือนว่าผมจะวางผิดด้านแต่ไม่เป็นไรครับเอาแบบนี้ไปก่อนเอาแบบนี้ไปก่อนแต่เราทำแบบนี้ป้องกันก่อนก็ได้อ่ะเราวางไว้ผิดครับไม่เป็นไรวางไว้วางไว้เออเท่านี้ครับเราก็สามารถโดดเข้ามาได้แน่นอนครับว่าคนอื่นก็โดดเข้ามาได้นะแต่ก็จะเป็นประตูนะครับนะเป็นประตู แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็เป็นชั้นสองเป็นชั้นที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะหาแบบเป็นที่เก็บน้ำมันที่เก็บเป็นหอคอยเฝ้าระวังนั่นเองฮะหลังจากที่เราเสริมชั้นสองเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าที่บ้านของเราเนี่ยต้องมีหอคอยเฝ้าระวังนะครับโดยหอคอยของเราเนี่ยจะต้องอยู่ด้านบนตรงนี้นะจะได้ดูแบบว่ามีใครแบบมาที่ฐานของเรานะครับเนี่ยนี่เป็นหอคอยเฝ้าระวังส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านของเรานั่นเองครับนี่เปิดประตูเข้าไปเลยแน่นอนครับบ้านของเราเนี่ยก็จะมีทางที่แบบเข้าไปแล้วจะเป็นห้องนอนที่อยู่ตรงนี้เนาะส่วนทางนี้เนี่ยก็คือเปิดไปปุ๊บก็จะมีทางที่เราสามารถลงไปข้างล่างได้นั่นเองครับเราสามารถเชื่อมต่อข้างล่างได้เผื่อเป็นทางหนี ฉุกเฉินเนาะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไว้แบบนี้ไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมว่าจะทำแบบกำแพงไว้ป้องกันสักหน่อยนะเผื่ออนาคตเนี่ยอาจจะมีคนแบบมายิงหรือคนมาบุกอะไรประมาณนี้ครับก็วางไว้เลยนะวางไว้แบบนี้ผมก็จะทำที่เก็บของนะอันนี้ก็ทำกำแพงไว้ป้องกันนั่นเองส่วนตรงนี้ก็ทำกำแพงไว้หน่อยครับทำกำแพงไว้หน่อยจะได้แบบไม่เห็นทั้งหมดนะนี่วางกำแพงไปตรงนี้ก็วางกำแพงไปด้วยนะครับตรงนี้นะวางกำแพงไว้ตรงขอบนะครับนะวางกำแพงไว้ตรงขอบนี่ตรงนี้ก็วางกำแพงไว้โอเค เท่านี้ก็น่าจะแบบปกป้องฐานเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะฐานของเราเนี่ยก็จะได้ดูปลอดภัยกว่าฐานของคนอื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราวางที่ teleporter เนี่ยวางไว้ตรงกลางห้องด้วยนะวางไว้ตรงกลางบ้านนะครับวางไว้ตรงกลางบ้านเราจะได้แบบ teleport ไปข้างนอกแล้วก็ teleport เข้ามาในที่ปลอดภัยพอเราลงมาเนี่ยเราก็จะมีสวนผักที่อยู่ข้างล่างอาหารส่วนเด็กๆก็ก็อยู่ข้างล่างนะครับนี่นะส่วนเด็กๆก็อยู่ข้างล่างกันไปก่อนเออเราค่อยย้ายเด็กเนี่ยให้มาอยู่ด้านบนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยให้เด็กๆเนี่ยอยู่ข้างล่างไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราแบบปักปักไฟไว้ด้วยปักไฟไว้ตรงไหนดีปักไฟไว้ข้างนอกนะโอเคปักไฟไว้ข้างนอกต้องบอกเลยว่าฐานของเรานี้แบบโคตรน่าอยู่นะคุณผู้ชมนะโอ้โห น้องๆเนี่ยทำแบบนี้ได้ไหมครับนะอย่าลืมบอกเม้นจำนวนวันของตัวเองนะครับว่าอยู่ได้รอดได้นานคิดที่สุดกี่วันเนี่ยแล้วก็สามารถทำฐานแบบนี้ได้ไหมหากน้องๆเคยทำเนี่ยก็ลองเม้นกันได้นะครับนะดูแล้วแบบมีฐานที่สุดยอดแบบนี้เนี่ยก็แบบอย่าลืมเม้นกันนะบอกเลยว่าฐานแบบนี้มันโคตรดีนะครับวางไปเลยนะวางไปเลยต้องบอกว่าเป็นฐานที่โคตรดีนะครับนะมีบูปินอะไรเนี่ยมีไฟอีกแล้วมีไฟอีกแล้วผมสามารถวางไฟไว้ด้านบนได้ไหมวางไม่ได้นะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราวางไฟแบบหน้าทางขึ้นตรงนี้ด้วยแล้วกันโอเคซึ่งอันนี้ก็วางไฟตรงนี้ด้วยวางไว้หน้าทางขึ้นนะครับวางไว้หน้าทางขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยวางไว้โอเคเดี๋ยวเราจะแบบวางพวกชั้นเก็บของเลยนะผมต้องการชั้นเก็บของสักหน่อย วางชั้นเก็บของไว้ตรงนี้อืมตรงนี้ไปเลย วางไปเลยครับพวกชั้นเก็บของวางไปเลยนี่วางวางไปเลยนะครับไว้เก็บพวกอาหารเสบียงต่างๆของพวกเรานะแล้วก็อ่ะตรงนี้ก็ตรงนี้เป็นบริเวณชั้นเก็บของนะครับนะอันนี้ก็เป็นเตียงนะครับซึ่งเตียงผมคิดว่าเดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ในบ้านนะเราวางไว้ในบ้านไม่ได้เดี๋ยวเตียงนะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับจะได้นอนตรงนี้มันจะได้รู้สึกปลอดภัยนะครับนะแล้วก็เราก็มีกำแพงด้วยซึ่งกำแพงเดี๋ยวผมวางไว้ปิดตรงนี้หน่อยวางไว้ปิดตรงนี้อ่าวางไว้ปิดตรงนี้โอเคปิดตรงนี้ไป ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ด้วยปิดตรงนี้ไปด้วยนะครับอื บอกเลยว่าฐานนี้โคตรปลอดภัยอ่ะฐานสองชั้นนะครับนะโอ้โห ฐานสองชั้นโคตรดี โคตรดีครับยังไงก็ปลอดภัยอ่ะผมบอกเลยว่ายังไงผมก็อยู่ที่ฐานของผมอย่างแน่นอนนะผมไม่ไปอยู่ฐานคนอื่นหรอกนี่เตียงเตียงสองเตียงไปเลยอยู่กันหลายๆคนเข็มทิศเข็มทิศบอกทิศทางอยู่ตรงนี้ แล้วก็แผนแผนที่เนี่ยสำคัญมากครับแผนที่แผนที่ฐานทัพวางไว้ตรงนี้เลยนี่ฮะแผนที่ฐานทัพโอเคแล้วก็เราก็ต้องมีที่แบบพวกเก็บทรัพยากรไม้ต่างๆไว้ด้วยวางไว้ตรงนี้วางไว้ไปเลย วางไว้นี่วางไว้โอเค วางไว้เรียบร้อยนะ เท่านี้เนี่ยฐานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเรามีทั้งหอคอยเฝ้าระวังมีทั้งอะไรดังนั้นนะเดี๋ยวผมจะหาทรัพยากรแล้วก็นำมาตกแต่งของที่อยู่ในนี้โอเคครับในที่สุดฐานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะผมก็ใช้คำสั่งให้ผมบินได้นะครับเราจะได้ดูฐานของเราให้เรียบร้อยนะซึ่งปรับเป็นตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ของเรานะครับแล้วก็แน่นอนครับโอ้โอ้ผมหมุนผมหมุน ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นลับนะซึ่งทางเข้าบ้านของเราเนี่ยก็จะมีเครื่องวาร์ปแล้วก็จะมีหอคอยเฝ้าระวังรวมไปถึงตรงนี้ก็จะมีพวกกล่องแดงเนี่ยประมาณล้านก็กล่องเลยนะครับแล้วรวมไปถึงพวกกล่องทองและข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของเด็กๆมีทั้งอาหารพวกน้ำมันแล้วก็ที่ผลิตอาหารนะครับตรงนี้ก็มีทรัพยากรที่ไม่จำกัดนะแน่นอนว่าฐานของเราเนี่ยต้องสุดยอดมากแน่นอนนะครับซึ่งซึ่งไม้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ถ้าหากว่าน้องๆเนี่ยชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับกดไลค์แล้วก็บอกจำนวนวันที่สามารถเอาตัวรอดได้นานที่สุดนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับนะก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ